นี่นะคะรถปูนก็มาเทเรียบร้อยแล้วนะคะแนวนะคะ รถปูนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ FC นะคะ ไทยบ้านนอกเด้อลุงวาง จิโกนะคะ ลุงพลนะคะนี่ ทุกคนก็ช่วยงานลุงนะคะ ยังไม่เต็มนะน่าจะมาอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ รอบนี้
มีไหมครับ
รอบ
โอ้ถ้ามาอย่างนี้
หมดแล้ววันนี้รอพรุ่งนี้เช้านะคะ
คันสุดท้าย
คันสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้ามาอีกเที่ยวหนึ่งก็น่าจะค่ำนะคะ
ทองได้จะซอง
นี่นะคะถ้ามาอีกเที่ยวหนึ่งก็น่าจะค่ำเลยนะคะ FC นะคะ
นี่เอง โอนลงปั๊บแป๊บเดียวหมดเลย แต่ว่า
เทเร็วมากเลยนะคะ FC นะคะแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วนะคะ
รถนี่ใส่ได้อีกดูครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ใครจะช่วยคุณลุงทำงานมาเด้อมาเด้อ
โอ้ยพี่เส้นสุดท้ายนี่ก็กลับบ้านไม่ทันแล้วเนี่ย ขับรถอ่ะ ลูกเมีย
เพราะว่ามาค่ำแล้วเนาะ ค่ำแล้วนะคะ FC ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ลูกก็เรียกหำน้อยมาหำน้อยแล้ว หำน้อย
พรุ่งนี้เช้าน่าจะเทแต่เช้าเนาะ เพราะว่ามันได้ รถเดียวมันก็ไม่เต็มนะคะ FC นะคะ เหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ เทไปเรื่อยๆก็เต็มตรงนู้นนะคะ FC ไปถึงร้านกาแฟนะคะ
ยังไม่ได้ซื้อเลยจะหมดแล้วเหรอ โอ้เดี๋ยวต้องเอา2ตัวพรุ่งนี้
ไม่ถึง50ตัว
รีบสั่งมีไอ้ XL 2XL มีไหม
สำหรับ ใครเข้ามาใหม่ก็มาดู ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์เด้อจ้ะ
2X เยอะ
ตอนนี้ก็ต้องเคลียร์ตอนขัดมันตอนกลางคืนอีกแล้วลุงทำกลางคืนอีกแล้วนั่น ลุงต้องทำคืน กลางคืนด้วยนะคะ FC ถ้าไม่ทำกลางคืนก็ไม่ได้นะคะ เวลามันแห้งก็ต้องขัดมันถ้ามันไม่แห้งก็เอาพัดลมมาเป่า
นี้จะมี ข่าวดีด้วยนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันแป๊บเดียวนะคะ
เพื่อ
มันไม่เต็มนะคะ FC นี่
เขาดีหรือไง ไม่รู้ข่าวผม รู้สิอยากรู้
ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ชื่อช่องนะคือบ้างก็คือบ้าง โอ้โห
โอ้ยายสมรทำไมเยอะแยะขนาดนั้นกล้องโอ้
โอ
้
ไม่ได้ดอก
ยายเจ้าไปไหนมาวันนี้ยาย ไปตามหาลูกสาวเปล่า
ไปนี่เจอเพิ่นอยู่นี่
ไปไหนยาย
อยู่บ้านม่วง
เจอผมทำไมไม่เจอยาย
ยายเพิ่งตื่นนอนนี่นี่
ค่อยมาจากบ้านม่วงจะเพิ่งตื่นนอนได้นี่
ไม่ใช่ยายกลับมาจากบ้านม่วงไปตลาดนัดมา
ไปตลาดนัดมา
พักผ่อนเยอะๆได้ยายเด้อ
ก็พักอยู่
เยอะแต่กลางคืนไม่หลับไม่นอน
และเวลาไลฟ์สดน่ะผมพิมพ์เข้าไปก็อ่านผมหน่อยเด้อ
เอ๊ะ
เห็นอยู่
กลางคืนไม่หลับไม่นอน
ไม่หลับไลฟ์ทั้งคืน
ไม่คุยโทรศัพท์
เหรอ ไม่เมื่อคืนนี่ไลฟ์สดผมเพิ่นก็กินข้าวกับปลาทู ผมก็บอกว่าหิวหิวเพิ่นก็ไม่ตอบผมเลย
น่าสงสาร
ยายก็เรียกกินอยู่ตัว
น่าสงสารจริงๆเลยอยู่คนเดียว
ยายก็เรียกลุงจิมมากินข้าว
ไม่มีคนดูแลเลย
มากินข้าวเด้อ
เด้อ
FC เด้อเพิ่นว่า
ยายถามว่าลุงจิมจะกินข้าวบ่ถ้ากินยายจะพาเอาออกไปพากินยายพูดอย่างนี้อยู่ค่ะ ถ้าลุงจิมตอบยายจะยกหม้อข้าวไปยายก็พูดอยู่ ยายบอกว่าถ้าลุงจิมจะกินยายจะออกยกหม้อข้าวไปเลยข้าวร้อนๆยายพูดอย่างนี้
โอ้ย
เฮ้ย
ผม
เจ้าเข้าไปก็แสดงว่าออกมาเลยมั้ง
โอ้ยลุงจิม
โอ้ยเสียดายเดี๋ยวตอนเย็นดูใหม่เด้อ
ทำไมรีบออกเร็ว
เนาะเข้าปุ๊บก็ออกปั๊บ มีความหมายอะไร
แป๊บเดียวเองเขาปุ๊บออกปั๊บ
เอาแล้ว
เขาเห็นปุ๊บเขาพูดไปตัวเองไม่ตอบเขา
โอ้ยงาน้เข้าผมแล้วงั้น
โอ อยู่ดูนานๆหน่อยบอก
อุตส่าห์บอกว่า ลุงจิมกินข้าวบ่
เออ
ข้าวฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ทีหลังเข้าไปดูนานๆหน่อยให้ได้3 นาทีก็ยังดี
ค่อยจะถ้ากิน ยายจะยกหม้อข้าวออกไปเลยยายพูดอย่างนี้น่ะ
เออ เออ
หายต้อมไม่ตอบ
เออ
ก็เลยนั่งกินคนเดียวซะ
โอ้ กินข้าวก็กินคนเดียวนะสงสารจริงๆเลย
กินกับ FC ค่ะ
ดูช่วยวิวหน่อยนะมันไม่ค่อยเก่งคิดเลขเท่าไหร่นะวิว
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ
อ้าวกำลังได้6 นาทีเอง
ขยับรถหนีผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเหลือ2นาที
เอาผมจะรอ2 นาทีนะครับ
ขอ2 นาทีโอเคค่ะ
กี่คิว
นั่นน่ะเหลือแล้วเหลือ2นาทีแป๊บเดียวแต่เย็นๆยายรู้แล้วยายต้องไปอัพคลิปด้วย
คูณ10,000
ลุงจิมเข้าไปหายายเมื่อคืนยายก็บอกว่าลุงจิมเอ้ยกินข้าวบ่ถ้ากินยายจะออกมาสู่กินข้างนอก
1,100 ใช่ไหม
ใช่ละมั้ง
คูณ5คิวใช่ไหม
คูณ5คิวอยู่ประมาณ
หรือว่าเขารวมให้แล้วเหรอ
5,500
เขารวมเรียบร้อยแล้ว
โอ้เขารวมแล้ว
โอ้ยวิวใช่
รวมแล้วนะเนี่ยรวมแล้วนะ
11,090 บาทถูกต้องแล้ว
11,090 บาทนะถูกต้อง
มาให้เขา 12,000เอาไหม
โอ้ยบอกแล้วดูมันหน่อยวิวน่ะ
เอาเนาะก็ปกติเขาไม่รวมให้ไง
รวม
รวมมาแล้ว
แล้วพอเราสั่งบินเดียวไง
ดูบินน่ะ
จะถูกหักเงินเดือน
7 8 9
ผมไม่เอาเงินเดือนอ่ะ ฮะ ไม่เอาเงินเดือน
11,000เท่าไหร่
เอาไปพิจารณาตัวต่อตัว
1,090
ลุงจะไปพิจารณาแล้วนะคะ
ลงนี่ลง เอาไปทำให้อีดำแจ๊ะไปดู
ไม่ลงอ่ะ
ไม่ลงอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ รถปูนคัน
ลมพัดดึก
คงไม่ได้มาอีกแล้วนะคะ
นอกทุกคนคนคนมาก่อน
จิโกก็มาช่วยคุณลุงนะคะนี่
เอาเลยครับเอาเลย เอาไปหลายครับ
ยุงออกแล้ว FC เอ้ย
ครับ
สั่งอีกบ่ครับนี่
ตา มือพอจะพักตัวมันเจ็บมือลูกก็แล้ว ไปครับ กับเพิ่งก่อนมือเศร้าผมไปนะก่อนคันว่าอะไรก็สิที่ชั่วบ่ายแล้ว ผมเก็บนี่ก่อน
นี่นะคะปู่ปาริจิต โอ้โห ปูนสวยงามนะคะปู่ปาริจิต สีทองอร่ามนะคะแดดส่องนะคะสวยงามมากตะวันกำลังลงดินนะคะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาดูคลิปให้ยายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะนี่ รถไปแล้วนะคะรถปูนไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ ปู่ปาริจิตจ้า งดงามเหลือเกินนะคะ FC นะคะ งดงามมาก สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยค่ะสวัสดีค่ะ